เ้าว่างเปล่าไม่เคยหายไปอาจเป็นโรคซึมเศร้าเรื้อรังเคยเป็นไหมคะตื่นเช้ามาเหมือนทุกอย่างปกติแต่ลึกๆก,กลับรู้สึกเศร้าหรือว่างเปล่าแบบไม่มีเหตุผลถ้าคุณรู้สึกเป็นแบบนี้มานานคุณอาจกำลังเป็นโรคซึมเศร้าเรื้อรังหรือ,อ persistent depressive disorder ก็ได้นะคะ โรคนี้ไม่ได้มีอาการรุนแรงแบบซึมเศร้าทั่วไปแต่จะเป็นแบบเรื้อรังและต่อเนื่องอย่างน้อย2ปีซึ่งอาการก็คือรู้สึกเศร้าหรือว่างเปล่าเป็นส่วนใหญ่โดยจํานวนวันที่เป็นมากกว่าไม่เป็นร่วมกับอาการเหล่านี้อย่างน้อย2ข้อคือ1กินน้อยลงหรือกินมากขึ้น2นอนไม่หลับหรือนอนมากเกินไป 3. ไม่มีพลังเหนื่อยล้า 4. สมาธิลดลงหรือตัดสินใจลำบาก 5. รู้สึกสิ้นหวังหรือไม่เห็นคุณค่าในตัวเองซึ่งถ้าหากมีอาการเหล่านี้สะสมไปเรื่อยๆจะทำให้ชีวิตประจำวันแย่ลงมากกว่าที่คิดนะคะซึ่งโรคนี้รักษาได้นะคะมีทั้งการใช้ยาต้านเศร้าที่ต้องกินอย่างต่อเนื่องตามที่แพทย์แนะนาและการทาจิตบาบัดที่ช่วยปรับมุมมองความคิด และพัฒนาทักษะที่สำคัญในชีวิตค่ะหากคุณรู้จักใครที่กำลังเป็นแบบนี้อยู่ฝากแชร์คลิปนี้ให้เขาและบอกเขาว่าการขอความช่วยเหลือไม่ใช่เรื่องผิดนะคะเพราะสุขภาพจิตของเราสำคัญที่สุดค่ะ